สถานการณ์ลำบากจริงๆสำหรับพี่หมากนะครับอองโตรนี่มาเซียลไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับล่าสุดครับทางเอริกเทนฮากครับไม่รู้ว่ามาเซียลจะได้เล่นในฤดูกาลนี้อีกหรือเปล่านะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ล่าสุดทางเอริกเทนฮากกุนซือของแมนยูนะครับโอ้โหยอมรับว่าไม่รู้จริงๆว่าอองโตรนี่มาเซียลเนี่ยจะหายเจ็บกลับมาเล่นในฤดูกาลนี้ได้อีกหรือเปล่าครับ มาเซียลเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบนะครับแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูมาตั้งแต่ลงเล่นนัดล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปในเกมที่เจอกับบอร์นมัธเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วครับ แล้วเจนฮากครับก็พูดถึงอดีตหัวหอกของโมนาโกอย่างอองโตรนี่มาเซียลนะก่อนเกมเยือนบอร์นมัธในวันนี้เขาบอกว่า เขาไม่สามารถลงสนามได้เลยแต่เขาจะพร้อมลงเล่นในฤดูกาลนี้อีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เขาหายไปเลย ผมไม่รู้เลยและเขายังคงพักฟื้นอยู่กับทีมแพทย์ตอนนี้ไม่รู้ว่าสถานการณ์ของเขามันจะดีขึ้นมากน้อยขนาดไหน อันนี้คือสิ่งที่เอริกเทนฮากครับได้พูดถึงพี่หมากนะครับอองโตรนี่มาเซลครับโอ้โหไม่รู้ครับ หายหน้าหายตาไปเลยครับไม่รู้ว่าจะกลับมาเล่นกับแมนยูได้ตอนไหนครับ เพราะว่าหลังจบฤดูกาลนี้ก็สอนน่าจะย้ายทีมเลยครับไม่น่าจะไปได้แล้วกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สำหรับมาเซลครับลงเล่นให้กับแมนยูไปแล้วทั้งหมดนะ317นัดครับนับตั้งแต่ย้ายมาในปี 2015 นานมากๆเหลือสัญญาปัจจุบันจนถึงจบฤดูกาลนี้เท่านั้นทำให้มีความเป็นไปได้สูงมากๆที่จะถูกปล่อยตัวจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับ ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากแล้วแหละสำหรับพี่หมากนะครับ จำใจต้องย้ายทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ไปครับต้องไปมองหาทีมอื่นโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บจี๊ดนะครับ <laughs> ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับสำหรับอนาคตของอองโตรนี่มาเซียลนะครับ